สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผม มารีวิวนาฬิการ้าน 20 บาท แต่เขาขาย 25 นะครับ นาฬิกา 25 บาท แบบแขวนผนังนะครับ จะเป็นไปได้เหรอ ก็พอดีนะครับ อยากจะมีนาฬิกาแขวนผนังอยู่สัก อันหนึ่งเห็นมันมีรูอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่านาฬิกา 25 บาทจะใช้ได้จริงหรือเปล่า แล้วผมซื้อถ่านนี้มาด้วยนะครับยี่ห้อ Rocket นะครับ Heavy Duty 4 ก้อน 20 บาท นะครับ ก็ตกก้อนละ 5 บาท ซื้อในร้าน 20 บาทเหมือนกัน เพราะเห็นเขามี บอกว่ายี่ห้อนี้ขายดีในเกาหลีนะครับ ก็ เดี๋ยวมาแกะนาฬิกาก่อนเลยครับ นี่นะครับ ผู้ผลิตอะไรก็มีนะครับเดี๋ยวลองดู ยังไม่เคย ใช้มาก่อนเลยนะครับ เบาหวิวเลยครับ อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับโอ้แค่ตัวนี้เรา ซื้อมาก็ 20 บาทแล้วมั้งครับเนี่ยอันนี้มีอันนี้ให้ด้วย มีนาฬิกาด้านหน้าสวยให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดู แกะดูนะครับ ฐานนะครับ ก้อนหนึ่ง ใช้ก้อนเดียว ดูนาฬิกาติดหรือเปล่าก่อนเลยนะครับ ใส่ไปเอาใส่เข้ามา ใส่เข้าเปล่า มันจะใส่ถ้าใส่ไม่เข้านี้เอาด้านหน้าเข้าก่อนก็ได้นะครับปกติเราด้านหลังใช่ไหมครับถ้ามันไม่เข้าจริงๆเราทำอย่างนี้ นี่ใช่ไหมครับ เดินครับเดี๋ยวตั้งนาฬิกาก่อนนะครับกี่โมง ประมาณ 4:50นะครับ ลองตั้งดูครับ หมุนได้อยู่ครับ 4:51ไปแล้วกันนะ50นิดๆอืด อันนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปแขวนตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวใส่น็อตก่อน หมุนน็อตเข้าไปครับ นะครับ JW นะครับ 3001 แล้วก็ ไอตัวนาฬิกานี้เป็นของอะไรเนี่ย แซงไทย 5168 คอสนะครับ เดี๋ยวก็ต้องใช้ดูสักพักหนึ่งอะครับว่า มันเดินตรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปแขวนแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ขนาดประมาณ 1ฝ่ามือ ขนาดประมาณ1ฝ่ามือนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดเล็กนะครับ อย่าคิดว่าจะเป็น วงใหญ่นะครับ เนี่ย ประมาณ1ฝ่ามือนะครับ พอดูได้ เดินนะครับ โอเค ใครสนใจก็ลองไปดูแถวร้าน 20 บาทแถวบ้านดูนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่ได้มีทุกร้านนะครับ แต่ผมซื้อมา 25 บาท นะครับ ก็จบคลิปสั้นๆ อันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมอ้าวยี่ห้อ J Time นะครับ นี่นะครับ น้ำปัดเขียนว่า J Time นะครับยังไงก็จบคลิปสั้นๆ นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ